โลก คือภาวะของสมบัติ ที่สมมุติ และมีวิบัติ ที่เป็นวิมุตติ อยู่ในสมบัตินั้น เหมือนความมืด เมื่อมีความสว่างเกิดขึ้น ความวิบัติของความมืดก็หายไป ความสว่างเกิดขึ้นแทน เมื่อความสว่างหายไปความสว่างก็วิบัติ ความมืดก็เข้ามาแทน ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย เป็นสมบัติที่ได้มา ชื่อว่าได้สมบัติที่วิบัติ เหมือนมีความมืดความสว่าง กลางคืนกลางวัน สมบัติของโลก จึงเป็นสมบัติที่มีวิบัติความเสื่อมอยู่เป็นปกติ ความวิบัติแห่งชีวิตก็ดี ความวิบัติความเสื่อมแห่งญาติ ความวิบัติความเสื่อมแห่งความมีโรค ความวิบัติของความเห็น ความวิบัติของศีลเหล่านี้ชื่อว่า เป็นความวิบัติที่มีอยู่ในชีวิตที่เรามีสมบัติอยู่ เพราะฉะนั้นบุคคล ผู้ไม่เข้าใจในสมบัติที่มีวิบัติ ก็ย่อมวิบัติจากสมบัติ เป็นทุกข์อยู่ ในวิบัติที่เป็นสมบัติอยู่ ทรัพย์สมบัติ ก็เป็นสมบัติที่วิบัติ บุตรภรรยาสามีครอบครัว เรือกสวนไรนา บ้านเรือน รถยนต์เกียรติยศชื่อเสียง ก็เป็นสมบัติที่มีวิบัติอยู่เป็นปกติ เพราะฉะนั้น บุคคลใดไม่เข้าใจสมบัติที่มันวิบัติ ก็ย่อมมีความวิบัติคือความไม่สบายความทุกข์ วิบัติจากความสุข เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ความวิบัติของชีวิต ความวิบัติ ของญาติ ความวิบัติของทรัพย์สมบัติก็ดี ไม่ยังให้บุคคล ตายไปตกนรก ตายไปเป็นเปรตอสุรกายตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานได้ แต่ถ้าความวิบัติ ของศีล ชอบฆ่าสัตว์ชอบลักทรัพย์ชอบประพฤติผิดในกามชอบโกหกชอบเสพติดของมึนเมา ชื่อว่าเป็นวิบัติที่ร้ายแรงที่สุด วิบัติที่ร้ายแรงเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะความเห็นวิบัติ เรียกว่าทิฏฐิวิบัติ คือความเห็นว่าการให้ทานไม่มีผลก็ไม่ทำความดี เห็นว่าการบูชาไม่มีผล ก็ไม่บูชากราบไหว้บุคคลผู้มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นว่าการสังเวยไม่มีผล ก็ไม่ทำการเซ่นสรวงสังเวยบูชา เห็นว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีก็คิดว่า เราไม่ต้องทำอะไร เห็นว่าคุณของบิดามารดาไม่มีก็ไม่เคารพไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ เห็นว่าโลกนี้ก็ไม่มีโลกหน้าก็ไม่มี ก็เป็นผู้ประมาททั้งในโลกนี้โลกหน้า เห็นว่าสัตว์ที่ผุดเกิดเองเช่นสัตว์นรกเปรตอสุรกายด้วยอำนาจของความเห็นผิด ศีลวิบัติทิฏฐิวิบัติ ไม่มี เห็นว่าเทวดาพรหมไม่มีด้วยอำนาจของสมบัติของศีลของความเห็นทิฏฐิสมบัติ ไม่มี เขาย่อมประมาทในโลกนี้โลกหน้าประมาทในสัตว์ทั้งหลาย เห็นว่าสมณพราหมณ์ผู้กระทำให้แจ้งโลกนี้โลกหน้าไม่มี จึงเป็นผู้มี ทิฏฐิวิบัติ เพราะฉะนั้นเมื่อมีทิฏฐิวิบัติคือความเห็น ไม่ถูกต้องเป็นความเห็นผิด เขาย่อมวิบัติในศีล ย่อมฆ่าสัตว์ชีวิตย่อมวิบัติ ย่อมลักทรัพย์ทรัพย์สมบัติย่อมวิบัติย่อมประพฤติผิดในกามครอบครัวย่อมวิบัติ ย่อมโกหกเกียรติยศชื่อเสียงย่อมวิบัติย่อมเสพติดของมึนเมาสติปัญญาย่อมวิบัติ ความวิบัติเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยการทำเองก็ดี ใช้ผู้อื่นทำก็ดี ยินดีในการทำก็ดี พูดส่งเสริมในการทำก็ดี สี่อย่างนี้ประกอบอยู่ในการผิดศีลทั้งห้ากลายเป็นองค์20ของความวิบัติ ที่ทำให้ชีวิตของเราท่านทั้งหลายมีสมบัติของมีความมีชีวิตแล้วเกิดความวิบัติในชีวิตทรัพย์สมบัติครอบครัวเกียรติยศสติปัญญา เพราะฉะนั้นบุคคล ผู้ตายไปด้วยอำนาจของทิฏฐิวิบัติและศีลวิบัติ บุคคลผู้มีสมบัติ คือมีญาติเป็นสมบัติก็ดี มีชีวิตเป็นสมบัติก็ดี มีทรัพย์เป็นสมบัติก็ดี และมีศีลเป็นสมบัติก็ดีมีทิฏฐิเป็นสมบัติก็ดี เหล่านี้ชื่อว่าเป็นผู้มีสมบัติ บุคคลผู้มีญาติเยอะ มีทรัพย์สมบัติมาก มีอายุยืนยาวก็ดี องค์สมเด็จพระศาสดาตรัสว่าเมื่อตายไป ไม่ทำให้บุคคลนั้นไปสวรรค์ได้ แต่เมื่อบุคคลมีศีลเป็นสมบัติ และมีทิฏฐิเป็นสมบัติ คือมีความเห็นถูกเห็นว่าการให้ทานมีผลย่อมให้ทาน เห็นว่าการบูชามีผลย่อมบูชา เห็นว่าการสังเวยมีผลย่อมสังเวย เห็นว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วมีย่อมละกรรมชั่วทำกรรมดี เห็นว่าคุณของมารดาบิดามีย่อมเลี้ยงดูพ่อแม่ เห็นว่าโลกนี้โลกหน้ามีย่อมไม่ประมาทในโลกนี้ไม่ประมาทในโลกหน้า รีบขนขวายทำความดีเพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางท่องเที่ยวในปรโลก เห็นว่าสัตว์ที่ผุดเกิดเองเป็นโอปปาติกะ ด้วยอำนาจของทิฏฐิวิบัติศีลวิบัติเช่นสัตว์นรกเปรตอสุรกายมี เห็นว่าสัตว์ที่ผุดเกิดเองด้วยอำนาจของกุศลเช่นเทวดาพรหมด้วยอำนาจของศีลสมบัติทิฏฐิสมบัติมีเขาย่อมไม่ประมาทใน การเกิด เพราะเขาทราบชัดว่าการเกิดมีอยู่สี่ กำเนิดด้วย อำนาจของบุญกุศลและบาปเช่นมาเกิดเป็น มนุษย์ก็ดีเกิดในครรภ์เรียกว่าชลาภุชะกำเนิด เกิดในไข่เรียกว่าอัณฑชะกำเนิด เกิดในของเน่าเรียกว่าสังเสทชะกำเนิด เช่นพวกตัวหนอน เกิดเองเป็นโอปปาติกะกำเนิด ด้วยอำนาจของบุญและบาปเหล่านี้ชื่อว่าเป็นผู้เข้าใจในกำเนิดทั้งสี่ เป็นผู้รู้จัก โลกนี้โลกหน้าเพราะเข้าใจตามธรรมะคำสอนของผู้รู้มีพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นต้น เขามีทิฏฐิสมบัติจึงมีศีลที่เป็นสมบัติ บุคคลผู้มีทิฏฐิสมบัติมีความเห็นถูกความเห็นตรงเป็นสัมมาทิฏฐิ ย่อมทำความดีย่อมเจริญบุญกุศล ด้วยอำนาจของศีลกุศล หรือศีลสมบัติและทิฏฐิสมบัติ จึงทำให้บุคคลที่มีชีวิตอยู่นั้นสมบูรณ์พูนสุข เขาตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดังที่องค์สมเด็จพระภควันตรัสว่าสีเลนะสุคติยันติ สีเลนะโภคสัมปทาเกิดในสวรรค์ก็ดีมาเกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสุคติของเทวดาก็ดี ย่อมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติ ย่อมเป็นผู้มีชีวิตยืนยาวย่อมเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมั่นคง ย่อมเป็นผู้มีครอบครัวที่ไม่ถูกเบียดเบียน ย่อมมีเกียรติยศชื่อเสียงไม่มัวหมองย่อมมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เพราะฉะนั้นเขาได้ศีลสมบัติได้ทิฏฐิสมบัติได้โภคสมบัติ องค์สมเด็จพระศาสดาตรัสว่าผู้นั้นย่อมสำเร็จในนิพพานสมบัติดังที่ทรงตรัสว่าสีเลนะนิพพุติยันติ บุคคลผู้มีศีลสมบัติเพราะทิฏฐิสมบัติย่อมได้นิพพานสมบัติอันเป็นที่ไม่มีความทุกข์ได้ ตัสมาสีลังวิโสทเย ฉะนั้นขอผู้มีปัญญา พึงชำระศีลให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ